สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกแล้วนะวันนี้ถึงคิวของสุดยอดรถซีดานขนาดใหญ่ในสไตล์ผู้บริหารนะฮะวันนี้นะฮะที่มาให้ท่านผู้ชมดูนี้บอกเลยนะว่าเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินนะฮะเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบห้า Toyota Camry สองจุดห้า จี ไมล์ เจ็ดหมื่น โตโยต้าแคมรี่บอกเลยว่าเป็นรถซีดานหรูๆในสไตล์ผู้บริหารนะใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่ดูคลิปนี้จบแล้วต้องวิ่งแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินนะฮะไม่ใช่ไฮบริดนะเพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องระบบฟงระบบไฟอะไรที่ใครที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องกลไกการใช้งานที่อาจจะดูยุ่งยากเล่นตัวนี้ไปแล้วท่านผู้ชมเครื่องเบนซินตัวท็อป สองจุดห้า จี ราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆนะฮะ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรแท้ๆเช็คศูนย์ตลอดอามาอีกแล้วนะฮะคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถของ โอลิกซ์ อีกแล้วนะฮะบริษัทนี้เนี่ยบอกเลยว่าดูแลรถดีมากๆทุกหมื่นกิโลเมตรเช็คศูนย์ตลอดไม่มีหลุดไม่มีขาดเลยนะครับอะไรที่ถึงดิวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรที่ถึงดิวถ่ายเขาถ่ายเพราะฉะนั้นประวัติเนี่ยอยู่ครบถ้วนแน่นอนนะโครงสร้างนะรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรแท้ๆรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเช่นเคยอ่ะคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆยังไม่ได้เก็บสีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ท่านผู้ชมดูเนี่ยจะเป็นผิวพรรณเดิม original เริ่มจากด้านหน้าเลยนะฮะคันนี้ก็สีเทาเมทัลลิกนะฮะด้านหน้าก็ยังไม่ได้เก็บสีอะไรล้างเสร็จใหม่ๆเพราะฉะนั้นด้านหน้าก็อาจจะมีสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะแต่ดูคลิปนี้จบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอารถไปเข้าอู่สีไปเก็บงานสีให้มันเรียบร้อยเพราะว่าสะเก็ดหินค่อนข้างเยอะก็ตามสไตล์รถใหญ่นะฮะส่วนใหญ่วิ่งทางไกลวิ่งต่างจังหวัดก็ต้องมีบ้างนะเป็นธรรมชาติของรถมือสองด้านหน้าก็มาด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ Minor Change นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟ แอล อี ดี Daylight เรียบร้อยสภาพโคมก็สวยงามนะฮะยังไม่ได้ทำอะไร นะครับก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้แต่กลางวันเพราะว่ายังไม่หมองเท่าไหร่นะมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยสวยงามนะตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมตามสไตล์ Minor Change นะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะฮะคันนี้ก็ผิวพรรณถือว่าเดิมมากๆนะครับกระจังหน้าสวยงามนะออกแดดก็เป็นประกายนะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับแก้มข้างนะฮะก็อาจจะมีสะเก็ดหินบ้างนะฮะแต่จุดนี้เดี๋ยวขอบอกว่าไม่ทำนะเพราะว่ามันไม่อยากจะทำมันนิดหน่อยนะเอาทำที่แบบมันสะเก็ดเยอะๆละกันชิ้นใหญ่ๆอย่างฝากระโปรงเนี่ยแก้มนี่มันแค่นิดเดียวอย่าไปทำมันนะฮะถ้ากระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถเอออันนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวกระจกข้างให้นะครับฟิล์มมีให้รอบคันนะฮะมีกันขโมยให้จากโรงงานเลยมือจับเป็นแบบโครเมียมนะฮะมีปุ่มเปิดปิดประตูแบบ Smart Entry นะครับคันนี้ก็ได้ตัวท็อปเพราะฉะนั้นก็จะได้ล้อแม็กลายเท่ๆแบบนี้แล้วนะฮะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะยางให้มาที่เบอร์ สอง หนึ่ง ห้า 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 อาร์ สิบเจ็ด เป็นยาง Goodyear นะยาง Goodyear Efficient จี อาร์ สแลช พี นะฮะยางโอ้ยางใหม่มากๆเลยท่านผู้ชมสัปดาห์ที่สี่ปีสองพันยี่สิบนะฮะเพราะฉะนั้นดอกก็ยังสวยยังคมยังลึกอยู่ใช้ได้อีกสองปีสบายๆล้อหน้าก็เป็นดิสเบรกนะฮะล้อแม็กก็เป็นแบบห้ารูแม็กอลลอยนะฮะสีเงินนะฮะสีเงินแม็กอลลอยสีเงินสวยงามดอกยางยังลึกยังคมอยู่ มาด้านข้างกันต่อนะฮะด้านข้างก็ถ้าเรายืนดูไกลๆสีก็ยังสวยนะสียังสวยยังใสไม่ได้ทำอะไรแต่ถ้าดูใกล้ๆอาจจะมีบ้างนะครับอาจจะมีบ้างอันนี้ก็ขออนุญาตไม่ทำนะฮะเพราะว่าผิวก็ ค่อนข้างเดิมเออดูแล้วก็จะเยอะทำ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 เดี๋ยวทำให้นะไม่ต้องห่วงนะแต่ให้ดูก่อนว่าจริงๆที่ทำสีเนี่ยหลายคนอาจจะบ่นไปทำสีทำไมมีชนหนักหรือเปล่าจริงๆไม่ได้อยากทำมันนิดเดียวจริงๆนะแต่วันนี้ให้ดูกันให้สบายใจว่ารอยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะมันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ก็ต้องทำนะฮะก็ต้องทำเพราะว่าสะเก็ดมันค่อนข้างเยอะด้านหลังนี่อาจจะมีรอยขีดข่วนเป็นแนวยาวนะแต่ว่าไม่ไม่ลึกนะฮะไม่ลึกเดี๋ยวถ้าขัดออกก็ขัดนะถ้าขัดไม่ออกก็ต้องพ่นก็ต้องพ่นนะฮะก็จะมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ผิวพรรณที่เห็นนี่ผิวค่อนข้างเดิมนะค่อนข้างใสนะแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยผมก็เสียดายผิวมากเลยนะไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะแต่ว่าเพื่อความเรียบร้อยสวยงามก็ต้องทำนะสัปดาห์ที่สี่นะฮะข้างหลังสัปดาห์ที่สี่ปีสองพันยี่สิบยางจากกู๊ดเยียร์ก็ยางยังใหม่อะดอกยังนิ่มยังสวยยังคมอยู่ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะฮะล้อแม็กขอบสิบเจ็ด ห้ารูล้อแม็กสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรไฟท้ายแบบ minor change แล้วนะครับตกแต่งด้วยกาบโครเมียมสวยงามตัวนี้ตัวท็อปนะ สองจุด ห้า จี เครื่องธรรมดานะไม่ใช่ไฮบริดนะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีกสี่จุดนะฮะถ้าว่าเซ็นเซอร์นี่รอบคันเลยนะ ด้านหลังนะฮะก็อยากให้ดูนะว่ามันมีรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยมีรอยยุบนิดๆหน่อยๆมีมีรอยแตกนิดๆหน่อยๆเนี่ยที่เราไปเก็บเนี่ยบอกแล้วว่ามันไม่ได้ชนหนักจริงๆนะไม่ได้อยากจะเก็บนะหลายคนก็ พอรถไปทำสีก็หาว่าสีไม่เดิมพอไม่ทำก็หาว่ามันเก็บงานไม่เรียบร้อยเลยไม่รู้จะเอาใจยังไงเลยให้ดูกันแบบนี้เลยฮะแล้วเดี๋ยวจะให้เก็บตรงไหนก็ว่ากันนะตรงนี้ก็มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยแต่อันนี้น่าจะขัดออกอันนี้ไม่ยากไม่ยากนะฮะขัดออกตรงนี้ขัดออกอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไม่ทำนะเดี๋ยวเอาสีแต้มให้ละกันนะฮะเพราะว่า ดูโดยองค์รวมแล้วผิวพรรณยังสดใสสวยงามนะฮะออกแดดแล้วยังเป็นเนื้อเดียวกันนะครับก็ไม่จำเป็นจริงๆไม่อยากจะทำเดี๋ยวสีมันจะเพี้ยนนะฮะล้อหลังซ้ายก็สวยงามนะฮะยางปียี่สิบเหมือนกันนะฮะสวยงามเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับมือจับฝั่งนี้ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะฮะล้อหน้าก็สวยเหมือนกันโอ้คันนี้ล้อแม็กค่อนข้างสวยนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรยางใหม่ปียี่สิบเหมือนกันนะฮะอ่ะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันต่ออ่ะเรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะฮะซอกในดูได้เลยฮะซอกในเดิมหมดหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะรูกลมคมกริบเช่นเคยนะครับอ่ะแล้วมาต่อกันที่เม็ดอาร์คนะฮะโอ้ตะเข็บค่อนข้างเหนียวนะดึงค่อนข้างยากอึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวนะฮะ อึ๊บอ่ะตะเข็บเดิมๆนะสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยงามนะเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะครับนี่ดูได้เลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะฮะสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะฮะโอ้คันนี้ผลิตปลายปีสิบห้าเลยนะท่านผู้ชมผลิต พฤศจิกายนสองพันสิบห้าเลยนะฮะผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนี่นะฮะเลขเครื่องยนต์ใช้ สอง เอ อาร์ นะฮะเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอส เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม อาร์ ศูนย์ห้าสาม อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สาม เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี สติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะครับซอกในเดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับแต่อย่างใด เปิดมาแล้วก็ดูเลยฮะซอกในเดิมหมดนะฮะ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดตัวอักษรคมกริบนะฮะ อ่าเม็ดอาร์คกันต่อนะฮะเม็ดอาร์คก็สวยงามครบทุกเม็ดนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามครบทุกเม็ดเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตามท้องเรื่องนะสวยงามตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คอยู่ครบตะเข็บตรงแนวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบรูกลมนะฮะตะเข็บเดินตรงแนวนะครับกระจกเดิมของ Toyota มีฟิล์มมีไล่ฝ้าให้เรียบร้อยฝากระโปรงท้ายนะฮะก็ค่อนข้างใหญ่โตมโหฬาร เหมาะกับคนที่ชอบขนสัมภาระเยอะๆนะฮะเรามาเริ่มจากโครงสร้างกันก่อนนะฮะก็ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะตะเข็บเดินตรงแนวผิวพรรณก็ต้องแห้งๆแบบนี้ไม่เงานะฮะซ้ายกับขวาหน้าตาต้องเหมือนกันฝากระโปรงเดิมนะฮะแนวซิลิโคนตรงแนวนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะฮะยังไม่เคยถอดไม่เคยพ่นรู้กลมนะฮะ ตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบอ่ะ ให้ดูโครงสร้างด้านหลังว่าสวยงามขนาดไหนมีไฟส่องสว่างให้รูกลมคมกริบผิวพรรณแห้งๆเดิมๆด้านในก็รูค่อนข้างกลมนะสวยงามอ่ะมาดูพื้นยางอะไหล่กันบ้างโอ้ได้ถาดรองกันกระแทกมาเช่นกันนะฮะ ของแท้เลยนะนี่ของของศูนย์นะฮะฮะ แผ่นสักหลาดสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยนะไม่สกปรกอะไรยังสวยงามอยู่นะฮะเปิดมาดูเลยนะฮะโอ้อุปกรณ์ก็ครบครับท่านผู้ชมทั้งตัวหมุนแม่แรงแม่แรงนะตัวขันล้อตัวลากจูงอะไรเนี่ยมีครบเลยนะฮะแผ่นโฟมก็สวยงามล้ออะไหล่รุ่นนี้เราจะได้ล้อแม็กเลยนะฮะล้อแม็กก็สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะน่าจะยังไม่เคยใช้งานนะนี่พร้อมตัวรถเลยนะฮะปีสิบห้านะสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดปีสิบห้าพร้อมตัวรถล้อแม็กยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สนะฮะดูได้เลยนะครับว่าผิวพรรณแห้งๆเดิมๆซอกในก็เดิมหมดแนวซิลิโคนก็ของเดิมจากโรงงานไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยสนงสนิมน้ำทงน้ำท่วมอะไรไม่มีดูได้เลยครับว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นแนวซิลิโคนสวยงามทั้งซ้ายและขวานะขออนุญาตแหวกให้ดูอย่างนี้ละกันนะครับตัวอักษรฝั่งนี้ก็จะเป็น เก้า อาร์ คมๆแบบนี้นะฮะผิวพรรณก็เดิมๆไม่มีรอยของสนงสนิมแต่อย่างใดด้านขวานะฮะก็ล้อมมาดูไปแล้วนี่หว่า <laughs> มาดูโครงสร้างกันต่อนะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวแน่นอนนะฮะแหวกไปแล้วก็รูกลมๆคมกริบๆนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามก็หน้าตาแบบนี้ทั้งสี่บานนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามน็อตเดิมหมดนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรแท้ๆรับประกันซื้อคืนเต็มราคาหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยแก้ไม่เคยพ่นนะครับเดิมๆเลยเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนี่ฮะครบอยู่ครบนะฮะอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวน็อตเดิมไม่มีรอยพ่นซอกในเดิมหมดนะฮะอ่ะและต่อไปเราก็ได้เวลาเก็บตะเข็บกันแล้วท่านผู้ชมเอาไป มาท่านผู้ชมมาดูห้องเครื่องกันดีกว่ากันเลขไมล์เจ็ดหมื่นเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะฮะเปิดมาแล้วคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่ใช่ไฮบริด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า รองรับเชื้อเพลิงได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร คันนี้ก็เครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สนะฮะ หน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมหมดนะฮะให้ดูเริ่มจากด้านนี้กันก่อนเลยก็หัวน็อตเดิมนะฮะ แต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะซอกในเดิมหมดนะฮะ รุ่นนี้ก็จะมีพลาสติกตรงนี้นะฮะ ก็ดูเม็ดอาร์คตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็จะมี เก้า อาร์ นะฮะ ตัวอักษร เก้า อาร์ คมๆ ตรงนี้เลย สติกเกอร์เดิมๆนะฮะ ไม่เคยแกะไม่เคยพ่น เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ เครื่องยนต์เดินเดินเรียบเงียบเชียบนะฮะ มีเบรก ABS มาให้ด้วย ซอกข้างในเดิมหมดนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับอ่ะคานหน้ารุ่นนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามีพลาสติกบังนะ แต่ว่าเรารับประกันว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรด้วยนะ จากตรงนี้จะมองเห็นเลขเครื่องยนต์อย่างชัดเจนนะฮะ สอง เอ อาร์ ยู สองแปดสี่หกศูนย์เก้า นะก็สวยงามมองเห็นอย่างชัดเจน แบตเตอรี่รู้สึกเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะท่านผู้ชมอ๋อเพิ่งเปลี่ยนเมื่อไม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะ มีนาคม หกสี่อ่ะแบตเตอรี่อันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะฮะ เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับ ไฟหน้าก็เดิมๆเลยนะฮะ อ่า ซอกในก็เดิมหมดนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ฝั่งนี้ก็จะมีตัวอักษร เก้า แอล คมๆแบบนี้ด้วยนะฮะ ฝั่งนู้นเป็น เก้า อาร์ ฝั่งนี้ก็เป็น เก้า แอล เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนี่ เก้า แอล นะฮะ เบ้าโช้คต้องมีตัวอักษร เก้า แอล ฝั่งนู้นก็ เก้า อาร์ นะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบ แต้มสีเดิมจากโรงงานอยู่ครบเลย ซอกในเดิมหมดนะฮะ ตัวอักษรคมกริบรูคม รูกลมๆรูคมๆนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบรูกลมคมกริบแผ่นกันร้อนสวยงามไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะฮะ สติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่น สติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมคมกริบ รูกลมรูคม สติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ สติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นรูกลมรูกลมนะรูกลมคมกริบ รูคม สติกเกอร์เดิมๆไม่เคยแกะรูกลมคมกริบนะฮะรูคม แนวซิลิโคนตรงแนวแถมนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บแบบนี้นะรูกลมสวยงามตะเข็บเดินตรงแนวแนวซิลิโคนนิ่มๆจิ้มต้องเป็นรอยเล็บนะรูกลมคมกริบฝาโปรงแท้ต้องสลักคำว่าโตโยต้านะฮะรูกลมน็อตเดิมไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอด ซอกในเดิมหมด รูกลมคมกริบ อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อไปอ่าเรามาดูกันเลยนะฮะโอ้สภาพใหม่มากๆเลยนะคันนี้ตัวท็อป สองจุดห้า จี เราจะได้เบาะหนังแท้สีครีมนะสีเบจนั่นแหละคันนี้ฟอกให้อย่างเดียวนะฮะกับมีพ่นตรงนี้นะบอกก่อนเพราะว่า เป็นทุกคันนะฮะเวลาขึ้นลงขึ้นลงก็จะมีอาการแตกนะอันนี้ก็พ่นให้เรียบร้อยแล้วนะฮะกระชิ้นนี้ก็พ่นนะฮะก็แต่ว่าหนังพวกนี้เดิมหมดนะฮะไม่ได้หุ้มใหม่นะเพราะฉะนั้นเราจะได้หนังแท้สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะก็ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะฮะเบาะไฟฟ้านี่เป็นแบบคู่หน้านะฮะปรับแปดทิศทางทั้งซ้ายและขวานะฮะมาดูกันเลยนะโอ้ด้านหลังนี่ใหม่โคตรๆสภาพเบาะรุ่นนี้นะบอกเลยรุ่นนี้อาจจะมีจุดด้อยนิดหนึ่งตรงที่ว่าใช้เบาะสีครีมเพราะฉะนั้นอาจจะดูแลรักษายากแต่คันนี้มาแรกๆก็เลอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราฟอกให้ทำความสะอาดให้ออกมานี่ใสปิ๊งใสปิ๊งโอ้โหเป็นรถระดับผู้บริหารนะที่ค่อนข้างจะนั่งสบายนะกว้างขวางนะครับยืดแข้งยืดขาได้เต็มที่มีแอร์หลังให้ด้วยนะฮะมีแอร์หลังให้นะครับแล้วก็มีม่านบังแดดให้แบบนี้ด้วยนะครับนะกระจกก็เป็นไฟฟ้าแบบออโต้ครบทุกสี่บานเลยนะฮะก็เหมาะกับการเดินทางไกลนะฮะอย่างยิ่งเลยเพดานก็สวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมีไฟส่องสว่างให้นะครับมีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX มาให้ครบเลยสภาพเบาะนี่อยาก present มากๆเลยนะเพราะว่าปกติรถรถบริษัทส่วนใหญ่มานี่เบาะจะค่อนข้างโทรมแต่คันนี้บอกเลยว่าใสมากๆนะครับที่เท้าแขนมีให้เหมือนเดิมนะมีที่วางแก้วน้ำให้เท่ๆตรงนี้แล้วก็มีช่องสำหรับโยนของใช้ที่ไม่จำเป็นไปด้านหลังให้ด้วย มาเรามาลองนั่งคันนี้กันเลยนะสำหรับคันนี้เลขไมล์ปัจจุบันนะ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรคันนี้ก็ได้ปุ่ม START นะได้กุญแจ Immobilizer สองดอกมีให้ครบ กระจกไฟฟ้าสี่บานนี่ออโต้ครบเลยนะทั้งสี่บานนะกระจกข้างพับด้วยระบบไฟฟ้าด้านข้างนี่มี blind spot sensor ด้วยนะช่วยเตือนเวลามีรถจะแซงนะฮะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิด park sensor มีปุ่มเปิดปิดระบบควบคุมการทรงตัวในขณะรถลื่นไถลนะ central lock ใช้งานได้ตามปกตินะฮะ สำหรับพวงมาลัยก็มาในสไตล์หนังแท้สีดำนะฮะมี Cruise Control ให้นะฮะมีปุ่ม โอ้โห multifunction เยอะแยะยุบยับเต็มไปหมดเลยนะฮะสามารถเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้และก็ระบบความปลอดภัย AIRBAG แปดใบเลยนะฮะถุงลมนิรภัยแปดใบพร้อมกับเบรก ABS นะถุงลมนิรภัยหนึ่ง สองที่เสาสาม สี่เสาข้างหลังห้า หกแล้วก็ที่เบาะเจ็ด แปด AIRBAG แปดใบนะฮะมาพร้อมกับแท่นชาร์จแบบไร้สายนะฮะแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายเดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดูนะฮะสามารถใช้งานได้นะครับ แป๊บหนึ่งอ่านี่ชาร์จเข้าแล้วนะฮะเป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายใช้งานง่ายๆสบายๆนะครับเออผมชอบรุ่นนี้มากๆเลยนะครับหน้าจอ DVD ระบบสัมผัสมาพร้อมกับระบบนำทางแผนที่ NAVIGATOR นะฮะ เป็น NAVIGATOR เลยสามารถปรับ โหมดโหมดของแผนที่ได้หลายแบบนะทั้งสามมิติสองมิติอะไรทั้งหลายแหล่ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ในตัวแล้วนะฮะกล้องมองหลังมีให้ในตัวเรียบร้อยเลยนะครับสามารถเล่น DVD ได้ ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะครับระบบเครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล Green Edge นะฮะพร้อมกับระบบเสียง Dolby Digital Surround ระบบแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะสามารถปรับอุณหภูมิปรับ ทิศทางได้นะฮะแยกอุณหภูมิหน้าหลังได้นะครับมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังและระบบแอร์ออโต้นะครับแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยนะฮะนี่นะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานของรุ่นนี้เลยนะมีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยและ นะครับคอนโซลด้านหน้านะฮะก็มาด้วยสีดำ สีเป็นหนังสีดำล้วนๆนะฮะก็สภาพยังสดใสสวยงามนะครับอ่าที่วางแก้วน้ำตรงนี้ก็มามาในแบบลายไม้นะลายไม้แล้วก็มีรู ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้เหมือนกันรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้ามีให้เหมือนเดิมระบบเกียร์ก็มีทั้งออโต้ธรรมดาแล้วก็แบบ manual mode นะฮะสามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ง่ายๆเลยนะครับนะฮะตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเก็บของนะฮะโล่งๆไม่มีอะไรแต่ค่อนข้างใหญ่ที่เท้าแขนก็สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะสำหรับคนที่แขนสั้นแขนยาวไม่เท่ากันก็ค่อนข้างสะดวกสบายมากๆมีคู่มือใช้งานนะมี T-Connect นะครับมีคู่มือเนมีแฟ้มให้แต่ของ Toyota บอกเลยนะว่าเขาจะไม่มีสมุดที่เช็คระยะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของ Toyota จะออนไลน์เข้าคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะแต่ผมเช็คเลขไมล์ให้เรียบร้อยแล้วว่าไมล์แท้แน่นอน เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้ก็ผลิตปลายปี สองพันสิบห้า จดก็ปลายปี สองพันสิบห้า เลยนะฮะ ก็เป็นตัว minor change เลยขออนุญาตดูนิดนึงว่ามีสำเนาไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บอ่ามีมีสำเนามามานี่นะฮะผลิต สองพันสิบห้า นะฮะแล้วก็จดธันวา สองพันสิบห้า เลยนะโอ้ทำไมไม่จดมกราวะเนี่ยนะสีเทานะฮะแคมรี่เบนซินล้วนๆหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าเลขตัวรถนะ เอ็ม อาร์ ศูนย์ห้าสาม นะครับเนี่ยนะจะต้องตรงกับแผ่นเพลทนะฮะเลขเครื่องนะฮะ สอง เอ อาร์ อะไรเนี่ยจะต้องตรงกันหน้าเครื่องที่เราดูเมื่อสักครู่นี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้า สองจุดห้า เบนซินไม่ใช่ไฮบริดนะลำดับที่หนึ่งนะบริษัทไทยโอลิกลิสซิ่งนะใช้กรุงเทพอย่างเดียวภาษีหมดปลายปีธันวาหกสี่ใช้ได้ยาวๆถึงธันวาหกสี่อ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันเลยสำหรับคันนี้เครื่องเบนซินล้วนๆ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้า สำหรับเรื่องความแรงนี่ไม่ต้องห่วงนะแรงถึงใจอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องค่อนข้างใหญ่นะช่วงล่างดีนะฮะเบรกดีเยี่ยมนะขับได้ง่ายๆนะครับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เน้นขับทางไกลเป็นหลักนะฮะขับทางไกลออกต่างจังหวัดบ่อยๆแนะนำเลยนะใช้เครื่องใหญ่เนี่ยเวลาแซงในยามคับขันเนี่ยสบายใจกว่าเยอะนะฮะแตะแตะแซงแตะแตะแซงเดี๋ยววันนี้เราจะลองรถได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ารถเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าอยากลองเดี๋ยวมาลองที่เต็นท์ละกันเดี๋ยวเป็นว่าผมไปลองแล้วขับดีมากๆนะขับค่อนข้างดีช่วงล่างนุ่มนวลนะแอร์เย็นสบายอ่ะออปชั่นก็ค่อนข้างเยอะหรูหราไฮโซนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไปอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับใครที่เล็งรถผู้บริหารนะฮะในสไตล์ซีดานคันใหญ่ๆหรูๆไฮโซออกห้างแพงๆต้องแนะนำคันนี้เลยนะฮะ สองพันสิบห้า Toyota Camry สองจุดห้า จี ไมล์ เจ็ด หมื่นอ่ะสุดยอดรถซีดานนะฮะที่คู่ควรแก่การไว้ใช้งานประจำบ้านนะมีความยืดหยุ่นใช้ได้ทั้งใกล้ทั้งไกลนะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของเราให้ดูดีภูมิฐานในราคาเบาๆนะราคารถใหม่ป้ายแดงอย่างที่บอกนะ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะฮะอายุรถห้าปีกว่าๆกันเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรผมบอกเลยนะฮะว่าประหยัดไปได้ แปดแสน กว่าบาทวันนี้ปกติ Walk in เราขาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะราคาเงินสดก่อนนะฮะราคาเงินสดผมขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะโอ้โหเรียกว่าถูกเกินครึ่งแล้วนะจากป้ายแดงนะฮะแต่เท่านั้นยังไม่พอนะอย่างที่บอกว่าเป็นรถประมูลเพราะฉะนั้นจะต้องพิเศษสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์แต่ขอยอดจัดขั้นต่ำสัก ห้าแสน บาทขึ้นไปแล้วกันนะใครที่จัดไฟแนนซ์นะฮะผมลดให้เลยเหลือเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะโอ้โหถูกมากๆเลยนะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าเครดิตดีฟรีดาวได้นะฮะจัดเต็มได้ดาวศูนย์บาทแต่ถ้าคำนวณคร่าวๆนะถ้าถ้าจัดไฟแนนซ์ที่ เจ็ดแสน ผ่อนเจ็ดสิบสองงวดก็จะตกประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะเราก็จะได้ขับแคมรี่ตัวท็อปที่ออกห้างล้านห้ากว่าๆกันเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรก็แนะนำเลยนะคันนี้นะได้ผิวพรรณเดิมๆได้ยางใหม่สี่เส้นอาพิเศษเช่นเดิมนะฮะเรายังรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุดหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีแบตเตอรี่ลูกใหม่เปลี่ยนให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะอย่าช้านะครับรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้ที่ ไลน์ Official ของเรา ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map แล้วพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลประพฤกษ์เปิดบริการทุกวันและเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะรีวิวแบบด่วนๆจะเป็นคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ